ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร รวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณในห้างวินัยวีระพุชงครับผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด วันนี้ขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาโสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยโสม โอ ที โสม โอ ที ดี เพราะมีซิงค์วิตามิน บี และโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอขอบพระคุณครับ
ครับยกนี้ยกที่สามครับโรโบค็อปนี่เปิดเกมเดินเร็วขึ้นครับกดดันมากขึ้นกว่าเดิมครับหลังจากที่ยกที่แล้วไปปลายนี่ไปรับลูกเจาะยางจนมีโมโหแล้วก็เข้าเอาคืนแล้วก็เข้าหลวมครับว่าทำให้เจ้าพญาไฟนี่ชกไปชกมานี่เริ่มที่จะจับทางได้ครับแล้วก็ยาวกว่าครับดูครับข้อขวาล่างบนสลับและทีมครับแม่แต่ว่าโรโบค็อปไม่ยอมครับเดินต่อยมาสับสองเอาขึ้นเอาแล้วครับสนุกแล้วครับแบบนี้ยกที่สามครับบอส
มาดูแล้วมีเปอร์เซ็นต์สูงเลยนะครับที่จะไม่ครบห้ายกครับอ่ะโรโบค็อปจากกระบี่ครับนักชกที่มาทนทานต่อเนี่ยครับต้องเจ็บตัวก่อนนะครับเป็นนักลงทุนเจ้าพญาไฟฝีไม้ลายมือชั้นเชิงนี่แม่นี่ครับ
เรียกมาสิมาสิ
เอามามาหน่อยมาหน่อยจะถอยไปไหนมาหน่อย
เออ
ว่าแต่เขาถอยแต่ว่าเขาออกนะครับเจ้าพญาไฟแต่ว่ามาโรโบค็อปบอกอือหือไปเข้าไปไปเข้าไป อืมเดี๋ยวดูครับ
โอ้
มาหนักแรงนี่แดงเลยครับแต่ว่าลูกดักรอบวกอยู่นี่ฝ่ายน้ำเงินอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้ดูแล้วใครพลาดใครหลวมนี่มีโอกาสยุ่งเหมือนกันคุณติ๊บ
เอาละครับของหนักของแรงมาแล้วครับดูครับเจ้าพญาไฟเองถอยก็จริงแต่ว่าหมัดซ้ายแต่ซ้ายนี่น่ากลัวครับแล้วก็มีศอกด้วยแต่ว่าโรโบค็อปเอาเจาะยางเอาขึ้น เน้นหนักๆครับเอาแล้วครับอาวุธทำลายล้างมาแล้วครับแต่ว่าใครจะโดนก่อนใครจะลงก่อนครับ
อ้าวมีมีอาการสะดุ้งทั้งคู่นะครับ
โอ้โห
โรโบค็อปโดนก็มีสะดุ้งเจ้าพญาไฟโดนก็มีสะดุ้งอ้าวซ้ายอ้าว
เอา เจาะยาง
มาเตะเตะไปหมัดมามาเอาละครับตำรวจเหล็กโดนขาเป็นยังไงตำรวจเหล็ก
เจาะยาง
อ้าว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 นี่ครับไปกวักมือเรียกเขาให้เดินแล้วเขาเดินแล้วครับโอ้ยเดินแล้วเจ้าพญาไฟ
อ่าเดินแล้วเอาไงดี
โอ้อย่างนี้มันครับมันคู่สองเพชรยินดีโอ้โหฟันล่างฟันล่างเจ้าพญาไฟมาหาตำรวจเหล็กตำรวจเหล็กโอ้ยมามาหาตำรวจเหล็กโอ้ยขา
โอ้โห ดูแก ไม่บังเลยครับพี่บอลต้องบังครับไม่บังนี่ยุ่งครับเอ้าแต่ว่ามีหมัดบวกนี่แหละครับเพราะว่าพอไม่บังคือหาจังหวะต่อยหมัดบวกแต่ว่ารับเยอะๆไม่ดีครับบอส
โอ้
โอ้ยโดนขาทำท่าไม่ดีเหมือนกันครับโรโบค็อปอ่าขวางไว้ตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกครับยังเดินเหมือนเดิมนะครับแม่แต่ดูว่าจังหวะเดินช้าช้าช้ากว่าเดิมไปนิดนึงครับถ้าช้าแบบนี้เจ้าพญาไฟอ้าวเกี่ยวคืน
โอ้เจาะอีกแล้ว
ว่าเน้นเน้นขาด้านขวาครับ
อ้าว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 มาแต่ว่าหนักแรงทุกลูกทั้งคู่นะครับโอ้โหมาอย่าเพิ่งชะล่าใจกรรมการชัยยุทธแยกออกมาก่อนกลางเวทีนี่ครับมาตอนนี้กลับมาเดินอีกแล้วครับตำรวจเหล็กโรโบค็อปแต่ว่าโดนขาแล้วมาสะดุ้งเล็กน้อยครับหมดยกที่สามพักกันคู่เดียวครับ โอ้ยโอ้ยแม่เดือด
โอ้ยน้ำกระจายเลยน้ำกระจายตั้งแต่ต้นยกแล้วพี่บอล
ครับเอาตามตามกันต่อเลยครับตอนนี้โรโบคอปโรโบคอปมาไม่ทิ้งช่วงให้โดนเจาะยางแล้วครับติดติดเข้าไปอุตเจ้าพญาไฟรอบวกศอกอยู่โอ้ยโอ้ยแม่วูบวาบวูบวาบ
อู้อู้โอ้โห โอ้โห เอาแล้ว ใครน็อกใครครับคำถามนี้ต้องตั้งไว้แล้วก็รอดูคำตอบไปพร้อมๆกันครับออส
แม่จะไปแลกหมัดกับโรโบค็อปไม่ได้นะครับนี่หมัดอาชีพเลยครับ
โอ้
อ่าเวียงเอาซ้ายมาพอพอเตะได้นี่เสียงเชียร์ก็ดังเลยครับอ่าหมัดกับแข้งครับหมัดกับแข้ง
เอา
ไฟแดงมีอัดฉีดมาด้วยนะครับ ห้าหมื่น บาท
โอ้โห
โอ้โหแต่ว่าดูครับไม่สนติดเข้าไปมาโรโบคอปโรโบคอปมาวงในเจ้าพญาไฟอืออ่ะกรรมการชัยยุทธแยกออกมาสู้กันต่อกลางเวทีนี่ครับมาเดี๋ยวดูซ้าย ซ้ายซ้ายไหนซ้ายไหนถึงก่อนซ้ายซ้ายไปเจ้าพญาไฟโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยฮุกขวามาน่ากลัว
หมัดหมัดโรโบคอปยังหนักยังแรงยังได้ลุ้นได้เสียวก็มีศอกเหมือนกันเอ้าเจ้าพญาไฟล็อกไว้ก่อนล็อกแล้วตั้งไว้ดันเข้าเชือกรอกรรมการครับกรรมการชยุทธแงะแงะแงะแล้วแยกออกมากลางเวทีลุยกันต่อ
ว่าสมราคาครับคู่นี้คู่เดือดคู่เดือดในศึกเพชรยินดีครับอ่าตำรวจเหล็กเดินมาโดนโอ้โหเดินช้าโดนโดนดักแทงอ่าตั้งไว้กรรมการชัยยุทธแยกมา
โอ้โห ยัดลูกนี้ อืม
มากลางเวทีเดินต่อครับเจ้าพญาไฟพยายามจะ footwork นะครับอ้าวออกไม่ออกครับถีบขวาไว้ก่อนซ้ายมาไหมถีบไว้ก่อนไม่อยากจะอยู่ใกล้เลยครับ
โอ้โหดูครับลุยต่อ
นี่ครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับว่าของดีจริงๆครับวันนี้ศึกเพชรยินดีครับ ทีมงานประกบคู่บริษัทเพชรยินดีครับแต่ว่ามีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์คัดกรองคัดกรองคัดกรองคืนได้ไหมคืนคืนโอ้โหดูครับมาออกอาวุธกันแต่ละเม็ดนี่นี่ครับ
โอ้โห
ท่านผู้ชมชาวต่างชาติถูกอกถูกใจเหลือเกินครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยของดีเลยครับเจอกันที่ตำนานเวทีมวยของเมืองไทยราชดำเนินอ่ะเดินเร็วขึ้นโรโบคอปโรโบคอปเดินโอ้ยตัดลำตัวก่อนนี่ครับวงในมาจับไอ้ โอ้กรรมการแยกก่อนครับ
เอาละครับชกแบบนี้เขาเรียกว่าดับเครื่องชนครับทางด้านของโรโบคอปยกนี้ทางด้านของเจ้าพญาไฟนี่เตะเจาะยางไม่เข้าแล้วนะครับโรโบคอปนี่ดักได้บังได้แต่ว่าจังหวะต่อมาโรโบคอปครับแม่ได้ลุ้นได้เชียร์ตลอดเอาลุยเข้าไปแต่ว่าเจ้าพญาไฟก็ยังมีเข่าแทงครับแม่แต่ว่าจังหวะสุดท้ายนี่เป็นของทางด้านโรโบคอปครับแทงขวางไว้
เปิดเกมบุกได้น่ากลัวเลยนะครับโรโบคอปอ่าแต่ว่าเนื้อเนื้อเน้นๆน้ำเงินก็ทำได้ครับเจ้าพญาไฟซ้ายซ้ายครับ อ่าวงในพยายามจะเก็บอาวุธรวบไว้ก่อนตั้งอ้าวศอกโอ้ใกล้ๆแกก็ฟันได้นะครับอ่ะกรรมการแยกครับในช่วงท้ายๆปลายยกที่สี่
สับโอ้โห
โอ้โหโอ้โหนี่ครับ มาขยับอ่าเริ่มฟันขาอีกแล้วฟันขาอือหือเดินเร็วเดินเร็วโรโบคอปโอ้เจ้าพญาไฟ มาหมดยกสี่
มันสุดๆครับแม่
สุดยอดครับหมดของศึกเพชรยินดีแล้วก็คุณจิ้นเจเจครับคุณจิ้นเจเจมีรางวัลเพิ่มเติมมาครับเจเจปอไก่ชนบ้านทาลีกุมภาวาปีอุดรธานีครับรางวัลน็อกนี่แต่กันคอ หนึ่งหมื่น บาทศอกกลับเขาลอย สองหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทเจเจปอไก่ชนอุดรธานีร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นคุณติ๊บเดี๋ยวดูรางวัลออกหรือเปล่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่แหละครับผู้สนับสนุนใจดีแบบนี้นักมวยก็ต้องใส่กันเต็มที่แล้วครับอย่างที่เห็น ยกนี้ยกสุดท้ายแล้วครับโรโบค็อปออกมาเดินในช่วงต้นเหมือนเดิมครับแม้ว่าสถานการณ์ของเขานี่จะดูดีครับ ขณะที่มุมน้ำเงินครับทางด้านของเจ้าพญาไฟยกนี้ยังคงมั่นใจในสไตล์ของตัวเองครับดูครับอยู่ห่างๆออกอาวุธยาวๆมีหมัดมีศอก
อ่ะชอบแบบไหนครับแดงได้ลูกบูลูกแข็งแรงน้ำเงินได้ความชัดเจนครับออกน้อยหน่อยแต่ว่าออกและชัดนะครับอ่าคู่นี้สนุกจริงๆครับอ่าคู่สองซ้ายครับอ่าเดินช้าเดินช้าเดี๋ยวโดนซ้ายของเจ้าพญาไฟนะครับ
โอ้โห
โอ้โห นี่ครับ ว้าถูกอกถูกใจกองเชียร์โอ้โหตอนนี้มาเจ้าโรโบค็อปตำรวจเหล็กมาดูแล้วมากองเชียร์โบกโบกไม้โบกมือบอกไม่ต้องเข้าแล้วไม่ต้องเข้าแล้วเราเดินมาสี่ยกครึ่งมาตอนนี้ดูดูใจฝ่ายน้ำเงินมาแต่ว่าน้ำเงินก็ดูเหมือนยังมั่นใจอยู่นะครับดูกองเชียร์น้ำเงินเขาบอกว่า มา มาให้เข้าไหมเข้าไหมน้ำเงินน้ำเงินมากองเชียร์บอกขอนิดนึงขอนิดนึงขอสักชุดหนึ่งนะเจ้าเจ้าพญาไฟ
เอาละครับต่างคนต่างมั่นใจแล้วครับจะเข้าไปก็ต้องระมัดระวังเอาดูในชุดนี้ใครได้แม่ ไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียครับแม่ดูแบบนี้ครับ ต่างทำได้ดีทั้งคู่แล้วครับอยู่ที่ว่าจะชอบแบบไหนมองแบบไหนสำคัญคือตรงใจกรรมการหรือเปล่าครับบอส
อ่าก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมทั้งคู่นะครับ สู้กันมาเต็มเหยียดเลยครับสี่ยกกว่าๆครับ อ่าผ่อนในช่วงท้ายๆครับซ้ายไปครับยกบังไว้ได้อ่าถ้าถ้าโดนเตะกินฟรีบ่อยๆก็ไม่ดีมาเตะซ้ายคืนไปอ้าวเจ้าพญาไฟ
อ้าวอ้าว โอ้โหได้คืน
วงในตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการชัยยุทธกดเข้าเชือกครับแล้วก็แยกนับถอยหลังนะครับเหลืออีกห้าสิบห้าวิครับยังมีมีอีกชุดไหมครับ
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับมาใครได้สวยๆชุดหนึ่งนี่มีโอกาสเลยครับตอนนี้สถานการณ์นี่มาดูเหมือนจะค่อนข้างพออกพอใจในผลงานตัวเองทั้งคู่ครับอ่ะเป็นน้ำเงินเดินขยับเปิดเกมนิดนึงนิดนึงได้ไหมได้ไหมมาโรโบค็อป มาเดินได้ถอยเป็นเลยครับนี่ครับมา มาเจ้าพญาไฟเจ้าพญาคืนอ้าวมาเบิ้ลได้สองแข้งอ่ะคู่ขี้คู่ขี้ครับ
ไม่ยอมเสียเปรียบกันในจังหวะสุดท้ายแหละครับถือว่าทั้งสองคนที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับมาถือตรงนี้ห้ายกห้าเหตุการณ์ห้าอารมณ์จริงๆนะครับสำหรับศึกเพชรยินดีนี่เป็นคู่ที่สองเท่านั้นครับบอส
อาจจะไม่จบแค่ภาคเดียวแล้วนะครับโรโบค็อปกับเจ้าพญาไฟครับ คู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับแบบนี้ก็ต้อง ลุ้นด้านล่างแล้วครับว่าชอบแบบไหนเดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะครับเจอกับโนบิตะแบงค์รูทหนึ่งหกแปดนะครับคู่ต่อไปก็เป็นคู่เดือด ของวันอีกหนึ่งคู่เลยครับ ครบห้ายกแล้วนะครับเดี๋ยวดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ มีกรรมการชนินกรรมการนรินทร์แล้วก็กรรมการจีรศิลป์ครับชอบแบบไหนครับ
นี่ครับฝ่ายแดงพี่อั๋นครับขึ้นไปรับครับอือ ใบสุดท้ายเดี๋ยวดูครับกรรมการชัยยุทธท่านจะหันไปด้านไหน มุมแดงครับมุมแดงอ่าโรโบคอปครับตำรวจเหล็กจากกระบี่ครับโรโบค็อปบิวเจซีลูกศิษย์คุณบิวเจซีขึ้นไปนี่ครับได้รับการชูมือรอเลย